สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Asus TUF Gaming นะครับ รหัส FX 505DT เป็น Notebook ตระกูล TUF ที่ตอบโจทย์ทั้งการเล่นเกมแล้วก็การทำงานนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นขนาดหน้าจอ 15.6 นิ้วที่ความถี่ 120 Hz ก็เป็นหน้าจอแบบ Full HD 1920 x 1080 dpi CPU ที่ใช้นะครับจะเป็นในส่วนของ AMD นะครับ Ryzen 7 3750H นะครับ RAM 8 GB DDR4 นะครับ การ์ดจอที่ให้มาจะเป็นในส่วนของตระกูล NVIDIA นะครับ GeForce GTX 1650 นะครับ Hard Disk ที่ให้มาเป็นตัว SSD M2 512 GB ด้วยกัน น้ำหนักรวมประมาณ 2.2 กิโล มาพร้อมกับ Windows 10 ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของคีย์บอร์ดที่เป็นออกแนว gaming แล้วก็มี numeric pad มาให้ด้วยนะฮะ มีโลโก้ของ TUF Gaming มานะครับ มาดูพอร์ตต่างๆกันบ้างนะครับ รอบๆเครื่องมีอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มจากฝั่งขวาก่อนนะฮะ ก็จะไม่มีอะไรนอกจากตัวช่องล็อกนะครับ ล็อก Notebook นะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของครีบระบายความร้อน แล้วก็ไฟแสดงสถานะต่างๆ บนนี้นะครับ ด้านซ้ายครับพอร์ตต่างๆทั้งหมดจะเริ่มต้นด้วยตัวเสียบอะแดปเตอร์พอร์ต LAN เป็น HDMI นะครับ แล้วก็ USB อีกทั้งหมด 3 ช่องด้วยกัน แจ็คเสียบหูฟัง 3.5 พร้อมไมโครโฟนนะครับผม ในส่วนของระบบระบายความร้อนนะครับ ด้านหลังก็จะมีช่องระบายความร้อนนะพร้อมคลีบนะครับ ซึ่งตัวจริงๆระบายความร้อนจะอยู่แค่ประมาณ 2 ส่วน แล้วก็ด้านหลังแค่นั้นสำหรับตัว TUF Gaming นะฮะก็เป็น Notebook ที่ทำงานก็ได้เล่นเกมก็ดี ใครที่ซื้อไปก็รับรองว่าคุ้มค่าการใช้งานอย่างแน่นอนนะครับผม